สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ สหวิทยาโหรา
สหวิทยาโหรา นะ ก็เข้ามากันได้นะขอรับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน ก็มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละ หนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ กดแชร์ออกไป เร็ว เร็วเซ่อืม กดแชร์ออกไปเซ่ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์
อาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในราย
นะ และตามด้วยคำถาม
แชร์ได้ไหม
ได้นี่ไง อาจารย์เขายังกดแชร์เลย กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เล กดแชร์ออกไป เลข
ค่ะใครเข้ามาแล้วกดกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะไพ่ยิปซีดูข้างหน้านี้นะคะในไลฟ์สด ดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะอยากถามคำถาม
อืม
การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมสามวันนะคะดูข้างหน้านี้สำหรับการดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ ดูข้างหลังเท่านั้นนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นมีค่าครูสนใจทักแชทมาได้นะคะแต่ข้างหน้านี้ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูไพ่เทพพลังจิตนะคะ
นะ
ดูเพียงแค่ไพ่ยิปซีนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ
มาครับกดแชร์ออกไปเซ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
คำถาม นะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ บอกให้กดแชร์ออกไป
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถาม
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม นะกดแชร์ออกไป นะเข้ามากันได้ครับ
อิงค่ะ ตอนนี้คนรักคิดยังไงกับเราคะ
ดีมีเมตตามหานิยม
ถ้ามีเรื่องอะไรกันก็อยากจะกลับมาคืนดีนะคะ แพร ผลเลือดจะออกพรุ่งนี้ ผลจะตั้งครรภ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
อ๋อ ไม่ดูครับ เราไม่ได้ดูเรื่องท้องครับ ไม่ได้ดูมานานแล้วเนี่ย นะ
ถามเรื่องอื่นนะคะ แชร์แล้วมีสิทธิ์ถามค่ะ
อืม
คุณแพรถามเรื่องอื่นนะคะ
กดแชร์ออกไปเซ่
คือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องอะไรที่เราจะดูข้างหน้านี้ไม่ได้เราจะดูไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าดูส่วนตัวดูได้ทุกเรื่องค่ะ
กดแชร์ออกไป
ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ แบบตั้งคำถามให้ตอบหนึ่ง หนึ่งคำถามหนึ่งร้อยนะคะ
มาแล้ว อ่ะมาเดี๋ยวมีคนถามเพิ่มไหมไม่มี บอกให้กดแชร์ออกไปเอามาแล้วมา
อ่ะขอบคุณมากๆค่ะ
แชร์ออกไปเซเร็วคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไง อืม
ใครเข้ามาแล้วถามได้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้วนะท่านอาจารย์โอ ผู้มีเมตตามหานิยม
มีอะไร อ๋อลืมตัดเล็บเหรอ
อืม พรุ่งนี้แหละ
อืม เอ้าวันนี้วันอ๋อวันนี้พฤหัสใช่ไหม
อืม
เอ๊ะหรือว่าพรุ่งนี้จะไปหาหมอดีคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใครเข้ามาแล้วหรือยังอ่า อยู่ไหมเนี่ย
กดแชร์ออกไปสิ กดแชร์ แชร์เข้าไป
อืม
เร็ว ดูเวลาก่อน เอาเวลาแล้วเหลือเก้านาทีแล้วเดี๋ยวทำรอบนี้รอบเดียวแล้วเดี๋ยวไปทำตอนค่ำติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และนี่ครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะก็
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
นะติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะขอรับนะ เอาละเวลาก็หมดแล้ว ไม่มีใครถามอะไรก็จะไปแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ